สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอรีพามา ดูนะคะ เอรีจะทำตามนะคะ รายการ S อะไรนี่เอิร์ธเอิร์ธ พี่เอิร์ธพี่เอิร์ธสดชื่นนะคะ เขาไปทำไอ้เนี่ยไอ้มะละกอ อะไรเนี่ยฮอร์โมนไข่หรืออะไรของเขาเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราวันนี้เรามีไข่เน่าด้วยไงเผอิญมีไข่พวกไข่เป็ดและไข่มันจะเสียแล้วเขาบอกว่าไข่เน่าก็ได้ แล้วก็ จะมาทำนะคะ ที่บอกว่าเขาไปใส่ในมะละกอที่ว่าโคราชอะค่ะที่อะไรนี่สักอย่างก็เตรียมอันนี้น้ำที่เราสูบมาเป็นน้ำบ่ออยู่แล้ว ไม่ใช่น้ำบาดาลเพราะว่าอยู่ บ้านต่างจังหวัดอย่างเงี้ยเห็นไหม ในคลองชายคลองอย่างเงี้ย แล้วใช้น้ำบ่อเดี๋ยวเราเอาน้ำบ่อนี่แหละใส่ขวดแล้วก็ทำตามนะคะขอบคุณนะคะ อ่าสำหรับคลิปดีๆที่ดูในรายการเอิร์ธสดชื่นนะคะเดี๋ยวจะทำตามนะคะ อ่ะ นี้เรามาเตรียมแล้วนะเพราะว่าไข่ ในรายการเอิร์ธสดชื่นน่ะที่พี่เขาพาทำอ่ะเขาบอกว่าใส่ไปเลยทั้งเปลือกอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ไปเลยทั้งเปลือก ไข่เน่าไข่อะไรก็ใส่ได้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ใส่ได้ใส่ไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามาตี อันนี้เขาบอกว่าต้องขยำขยำขยำ อ่า ใส่ไปเลย อ่า น่าจะมีไข่เน่าอยู่ใบหนึ่ง โอ้เขาบอกว่าใส่ได้เราก็ใส่ตามเขาแหละ โอ้เน่าเป็นตัวแล้วเหรอโอ้ยไม่เอาดีกว่า อ่าเหม็นมากเหม็นมาก ใส่อ่ะ อ่าโอเค เดี๋ยวเราล้างช้อนกันหน่อย เพราะผงชูรสเรากิน แป๊บนึง ถ่ายถ่ายสูงๆบรรยากาศเอาภาพเลยเอานี่แหละ ได้ไข่แล้วนะ อันนี้เดี๋ยวอ่าผงปรุงรส สองช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลย น้ำปลาค่ะน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ที่ดู สองช้อนเหมือนกัน อ่าสองช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็ คนๆให้เข้ากัน แล้วก็ใช้น้ำ เนี่ยปกติใช้ใช้ขวดนะคะใช้ขวดพลาสติก ใช้ขวดพลาสติกอะ ใสๆนี่แหละ บอกว่าใส่ใส่ไปเนี่ยช้อนหนึ่ง ใส่ไปในขวดใส่ไปในขวดเลยแต่อันนี้ก็คนๆหน่อยนะให้เข้ากันให้เข้ากันหน่อย แล้วก็ใส่ไปเลยตักทั้งเปลือกทั้งอะไรไปแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าอ่ะเดี๋ยวทำให้ดู ทำตามพี่เอิร์ธ รายการนั้นเลยนะ เดี๋ยวเราหาที่กรอกดีกว่าเนาะ มันคง ใส่เปลือกไปด้วย ทำดิน้ำเขาบอกว่าเป็นน้ำประปาก็ได้น้ำคลองน้ำบ่ออะไรก็ได้อันนี้น้ำเราสูบมาจาก จากบ่อนะคะน้ำธรรมชาติเลย เราปั๊มมา ใส่ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ บอกว่า ทำอย่างเงี้ยค่ะ สองสามทีแล้วปล่อยทิ้งไว้เลยสามวัน แล้วก็ค่อยมาคายฝา คายฝาให้ลมเข้านิดหน่อยอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้เชื้อจุลินทรีย์เดินนะคะ โอเคแล้วก็ใช้ไปรดผัก ใช้ไปรดผักไอ้เขาอะดูในรายการเขาอะไปรดมะละกอแล้วก็มะละกอเขาลูกใหญ่มากเลยแล้วก็ลูกใหญ่ลูกยาวขายได้เป็นเป็นพันอะต่อลูกอะแล้วขายเขาขายเมล็ดพันธุ์ด้วยเราก็จะทำตามขอให้มีมะละกอแบบได้กินก็พอแล้วเนี่ยแล้วก็จะปลูกเอาไปรดรดต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยจะทำตามเนาะอ่าขอบคุณคลิปดีๆจากเอิร์ธสดชื่นด้วยนะโอเคเดี๋ยวจะทำตามนะเดี๋ยวได้ผลยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอ่าอัปเดตให้ดูเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ผสมเสร็จแล้วนะคะนี่ได้ตั้งหลายขวดแน่ ไข่ก็เลยยัง เหลือตั้งเยอะเหลือตั้งผสมได้อีกนะคะ ทำอัตราส่วนไข่สามฟองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราทิ้งไว้นะคะสามวันเราก็มาใช้ได้แล้วนะคะ